เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลงไหลลงไหลลงไหล ลงลับไป เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลงไหลลงไหลลงไหล ลงทะเล เบื่อความรักจากคนร้อยเล่ห์ เล่ห์ลวงลึกกว่าทะเล สุดคาดคะเน สุดนับคะนา เอาความขมขื่น ไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลงไหลลงไหลลงไหล ลงทะเล เบื่อความรักจากคนร้อยเล่ห์เล่ห์ลวงลึกกว่าทะเล สุดคาดคะเนสุดนับคะนา เอาความทุกข์ยากฝากภาระใส ให้มันไหลไปไหลไปไหลไป ไม่ให้หวนมา ช่วยกลบฝังความหลังของข้า บทเรียนรักด้วยน้ำตา แม่ของเจ้าค่ะ ช่วยกลบช่วยกลืน แม้ความเจ็บปวดเป็นเหมือนกรวดทราย ถมทิ้งลงไปแม่โขงทั้งสายคงกลายเขินตื้น ถ้าความเจ็บช้ำเป็นน้ำก็นองท่วมพื้น รสชาติบาดแผลขมขื่นแม่โขงช่วยกลืนให้ไกลแสนไกล เอาความทุกข์ยากฝากภาระใส ให้มันไหลไปไหลไปไหลไป ไม่ให้หวนมา ช่วยกลบฝังความหลังของข้า บทเรียนรักด้วยน้ำตา แม่ของเจ้าค่ะช่วยกลบช่วยกลืน แม้ความเจ็บปวดเป็นเหมือนกรวดทราย ถมทิ้งลงไปแม่ของทั้งสายของกลายเขินตื้น ถ้าความเจ็บช้ำเป็นน้ำก็นองท่วมพื้น รสชาติบาดแผลขมขื่นแม่ของช่วยกลืนให้ไกลแสนไกล เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลงไหลลงไหลลงไหล ลงละไป โอ้แม่โขงที่ของคดไกล เปรียบยังมิเท่าน้ำใจ คดเคี้ยวเชี่ยวไหล กว่าลำโขงเอ่ย